สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจัสมินกาซาชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองวันนี้จะมาทำกิจกรรมเพาะถั่วหนูทำได้ ไปดูกันเลยค่ะ ของเราก็จะมีเป็นตะกร้าแล้วก็มีเป็นผ้าคุณหนู ก็จะมีทิชชู่แล้วก็จะมีเป็นน้ำแล้วก็เป็นถั่วที่เราแช่ไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันกันเลยนะคะ ดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกใส่กระดาษทิชชู่ลงไปก่อนน้ำให้ทั่วค่ะ ยังไม่ทั่วใส่ถั่วกันเลยค่ะ ใส่ถั่วให้เต็มแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำชั้นที่สองกันเลยนะคะทำเหมือนเดิมเลยพรมน้ำให้ทั่วค่ะต่อไปก็ใส่เหมือนเดิมเลยนี่เป็นถั่ว ให้ดี ไปก็ชั้นที่สามกันเลยค่ะ ทำไว้เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้ ใส่น้ำให้ทั่วพ่นพรมน้ำให้ทั่ว เสร็จแล้วก็มาใส่ถั่ว โอ้โห สุดท้ายก็ปิดข้างบนสุดค่ะ ตามด้วยน้ำ ตามด้วยน้ำนะคะ ใส่เหมือน อันนี้คืออันที่เราปิดแล้วนะคะ ผ้าขนหนูที่สะอาดไปชุบน้ำนะคะ ปิดให้มันมา เอาผ้าขนหนูไปเช็ดที่ ตรงนี้ ก็เอาถั่วไปตั้งค่ะ แล้วก็ปิดอย่างนี้ แล้วก็ปิดฝาเลย วันเราจะมาดูผลงานกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นวันที่สองนะคะ นี่ค่ะถั่วงอกของเราอยู่ในนี้มาดูกันเลย ว้าว ถั่วงอกก็จะขึ้นนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะแล้วขึ้นเป็นถั่วงอกที่เราปลูกแล้วนะคะ จะเป็นผลงานของเรานะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันค่ะ